เท่าที่เคยลองไม้หลีนิงนะผมชอบไม้ตัวนี้มากเลยนะตัวนี้ก็เป็น Blade X 900 Max หลายๆคนจะชอบเรียกว่า Blade X 900 Sun Moon ตีง่ายกว่า Sun นะครับตบหนักกว่า Moon สเปคไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้ 4U นะครับเป็นไม้ก้านกลาง หัวกลางค่อนหนักนะ balance หัวอยู่ที่ 296 ขึ้นเอได้สูงสุดนะครับ31 ปอนด์ด้าม G6 เกรดคาร์บอน M46 บวกกับ Ultra High Elastic Carbon feel การตีนะครับก็เน้นการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะผมต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ไม้ speed พอใช้ไม้ speed ที่ไรนะครับผมชอบตีโดนตะขอบไม้ลูกตี safe ลูกโยนไกลๆนะครับไม้ตัวนี้ทำได้ดีลูกดาดลูกชนนะครับลูกใช้ความเร็วเยอะๆนี่ speed ต้นดีมากเลยหน้าไม้ไม่ดึงมือนะแกะลูกออกจากตัวได้ง่ายไม้คล่องตัวสูงนะครับเหมาะกับคนที่ชอบใช้ความเร็วก็สามารถใช้จากข้อมือได้นะครับโดยที่ข้อมือเราไม่ล้าด้วยก็ถือว่ามือใหม่ใช้ได้เลยนะได้ทั้งชายทั้งหญิงเกมรับนี่งัดสบายนะครับการช่วยดีดมากเลยลูกวางตัดหยอดนะขนาดผมทักษะไม่เยอะนะโดยที่ใช้ไม้นี้ครั้งแรกนะครับสามารถปรับวงสวิงได้ไม่ยากแล้วก็ลูกตบนะครับแน่นมากเลยสำหรับไม้นี้ทั้งแน่นทั้งสามารถควบคุมทิศทางได้ไม่ได้ใช้การสะบัดข้อมือเยอะเหมือนตัวมูลนะและก็ไม่ได้ล้าแขนเหมือนตัวซันด้วยนะครับตีตบได้เรื่อยๆเลยในส่วนตัวนี่ชอบเลยนะ900 Max Sun Moon เนี่ยอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทาง CEO ไม้แบตนะครับเอาไม้มาให้ลองก็เป็นร้านที่มีอุปกรณ์ไม้แบตมือสองเยอะที่สุดแล้วนะครับสนใจไม้ตัวไหนก็สามารถทักตามที่ผมขึ้นให้หน้าจอได้เลยนะครับทุกคนหรือใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ